ครับก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมรถพ่วงดีเซลรางมีห้องขับนะฮะที่ได้รับการปรับปรุงใหม่โดยแขวงรถจักรนครราชสีมานะฮะวันนี้เราอยู่ที่โรงรถจักรนครราชสีมา เรามาดูกันนะฮะว่ารถ2คันนี้นะฮะคือรถหมายเลขอะไรบ้างที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ และก็มีอะไร ที่น่าสนใจนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะฮะเราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ นะเรามาดูกันนะฮะเริ่มจากรถคันแรกกันก่อนเลยนะฮะคันแรกนี่ก็คือพสขหมายเลข42นะครับพสขหมายเลข42นะครับก็คือรถพ่วงคันนี้ไม่มีเครื่องยนต์ นะฮะแต่ว่าเป็นรถดีเซลรางที่มีห้องขับ นะฮะจะพ่วงกับรถ power นะครับหรือรถที่ มีเครื่องยนต์นะครับเพื่อขับเคลื่อนไปพร้อมกันนะฮะ ก็หน้าตาก็เหมือนเดิมนะฮะสีสันก็เหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่า เป็นการรีโนเวทนะฮะหรือว่านำไปปรับปรุงใหม่ แบบวาระใหญ่นะครับก็ รื้ออุปกรณ์ทุกส่วนมานะครับเพื่อนำมาซ่อมแซมแล้วก็ปรับปรุงดัดแปลง นะครับแล้วก็อะไรที่เสียหายก็เปลี่ยน นะฮะเพื่อให้นำ รถที่มีอายุการใช้งาน ค่อนข้างจะมากแล้วเนี่ยนะฮะกลับมาใช้งานได้นะครับเหมือนรถที่ เพิ่งออกมาจากโชว์รูมเลยก็ว่าได้นะฮะ สำหรับคันนี้นะฮะหมายเลข42นะฮะที่สังเกตได้ชัดเจนก็คือ มีการปรับปรุงบันไดชานสูงนะฮะ บันไดชานชาลาสูงนะครับนี่นะฮะมีป้ายติดว่าประตูปิดเปิดชานชาลาสูง และก็บริเวณ ประตูด้านล่างเนี่ยนะฮะจะเป็นทำเป็นพื้นชานชาลาสูงนะครับสำหรับชานชาลาสูง นะฮะก็จะมีพื้นทางเดินนะฮะยื่นออกมาจาก ตัวรถนะฮะประมาณสัก15เซน นะฮะแล้วก็ทาสีเหลืองดำนะฮะเพื่อเป็น สัญลักษณ์นะฮะเพื่อให้เป็นจุดสังเกตนะครับแล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะครับ สำหรับประตูที่อยู่คู่หน้าเนี่ยนะฮะฝั่งด้านห้องขับก็จะเป็นเหมือนเดิมนะฮะคือชานชาลาต่ำใช้สำหรับสถานีที่เป็นชานชาลาต่ำ นะครับก็สามารถที่จะเลือกที่จะเปิดปิดหรือว่าให้ ผู้โดยสารนั้นใช้ชานชาลาตามความสูงของ สถานีได้เลยนะฮะ อันนี้คือชานชาลาสูงอันนี้คือชัดเจนนะฮะข้างนอกชัดเจน นะฮะสำหรับ ข้างบนเดี๋ยวค่อยไปดูเดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งกันก่อนนะฮะพสขหมายเลข22นะพสข22นะฮะก็คงจะเหมือนกันนะฮะเพราะ รถ2คันนี้ได้รับการปรับปรุงนี่ยังไม่ได้ออกไปวิ่งนะฮะ ยังไม่ได้ออกไปทำพิเศษทดลอง นะเพียงแต่ว่าปรับปรุงน่าจะเสร็จแล้วนะฮะเอามาจอดไว้ข้างนอกรอทำขบวนพิเศษทดลองเพลา แล้วก็จะออกไปให้บริการพี่น้องประชาชนนะครับผู้ใช้บริการ นะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทยทุกท่านนะฮะนี่ก็เป็น ชานชาลาสูงนะฮะสำหรับพสข22นะครับคู่ท้ายนะครับประตูท้ายจะเป็นชานชาลาสูงส่วนประตูที่ติดฝั่งห้องขับจะเป็นชานชาลาต่ำนะฮะแล้วก็มีป้ายกำกับไว้ นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดู ด้านบนกันบ้างนะครับว่าข้างบนมีอะไรที่ เพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะครับ ตอนนี้นะฮะผมเดินเข้ามานะครับ จากด้านหลัง ของพสขหมายเลข22นะฮะ เดินเข้ามานี่ สัมผัสได้ถึงกลิ่นของ สีภายในที่ แหมหอมจริงๆ <laughs> นะไม่ใช่โรคจิตนะกลิ่นสีแบบคือเราสัมผัสได้ถึงความใหม่ นะครับก็มันจะเป็นกลิ่นหอมๆนะฮะเอาล่ะนะฮะขออนุญาต เข้ามาดูประตู มาดูห้องน้ำกันก่อน สำหรับพสขหมายเลข22นะครับเป็น ห้องน้ำแบบ โถนั่งยองนะฮะ เป็นโถนั่งยองนะครับ นี่ก็เป็นอ่างล้างมือแล้วก็จะมีที่เพิ่มเข้ามาก็มีที่วางสบู่กับ ที่ม้วนกระดาษทิชชู่นะฮะฝาครอบกระดาษทิชชู่ก็ดีนะฮะรุ่นนี้เพราะว่าเวลาที่ น้ำมันกระเด็นเนี่ยมันไม่โดนแล้วมันก็ทำให้กระดาษทิชชู่ไม่เปียกนะซึ่งอันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะเอาจริงๆก็คือน่าจะเป็นคันแรกๆที่ติดตั้งแบบนี้ ก็โอเคนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ มีความก้าวหน้าขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ แล้วก็จะมีอ่างล้างหน้าเหมือนเดิมนะครับอ่างล้างหน้าแล้วก็จะเป็นกระจกส่อง นะครับสำหรับผู้โดยสารนะฮะประตูก็เป็นประตูแบบ บานเปิดแบบนี้นะฮะอันนี้เป็นโถแบบนั่งยองนะครับนี่เป็นแบบนั่งยองโอเค นี่คือห้องน้ำนะฮะ แล้วก็สำหรับห้องโดยสารนะฮะเบาะมีการเปลี่ยนใหม่แล้วก็มีการทาสีใหม่ สีเป็นออกสีครีมครีมนะฮะเป็นสีครีมครีมแล้วก็ ที่เห็นว่าแปลกใหม่ขึ้นมาอีกนิดนึงก็คือราวจับ เราจับยืนเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีเทา นะฮะ ก่อนหน้านี้มีการดัดแปลงจากเป็นห่วงกลมๆสีขาวๆจำได้ไหมฮะเปลี่ยนมาเป็นราวจับแบบนี้แหละแต่ว่าเป็นสีเหลือง คันนี้นะฮะเป็นสีเทานะฮะก็ซึ่ง บอกตรงว่าก็เป็นอะไรที่ ใหม่อีกนะฮะสำหรับรถพสขหมายเลข22นะครับก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งซึ่งถือได้ว่าสวยงามนะครับสวยงาม นะฮะแล้วก็ สีสันนั้นก็เป็นสีเดียวคือสีครีมเป็นสีพื้นสีเดียวไปเลยนะครับสำหรับเบาะก็ยังคงเป็นสี เขียวนะฮะ ก่อนหน้านี้มีการดัดแปลงเป็นเบาะสีน้ำเงินด้วยนะฮะแต่ว่าก็น่าจะ มีการ สลับกันนะฮะก็คือสีเขียวสีน้ำเงินนะฮะกับจากการทดสอบนะฮะ มาดูในห้องขับก็เหมือนกันนะครับก็ มีความ ใหม่เข้ามานะฮะแต่ว่าน่าจะยังไม่เสร็จนะการติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆยังคงยังไม่เรียบร้อยนะครับก็ น่าจะยังไม่ได้ใช้นะฮะสำหรับรถแต่ใกล้แล้วแหละใกล้แล้วแหละเหลืออุปกรณ์ในห้องขับอีกนิดหน่อยนะครับ นะสียังใหม่ๆอยู่เลยยังได้กลิ่นความใหม่ของสีอยู่เลยมาดูคันอีกคันหนึ่งนะฮะ โอ้นะฮะสำหรับพสข42นะครับถัดมาเดินเข้ามาบริเวณข้อต่อนะครับก็จะเห็น เป็น สัญลักษณ์ของบริษัทที่รับเหมาทำสีนะฮะเนี่ยนะฮะเขาก็ยังไม่เสร็จเหมือนกันนะครับก็รอ นะครับ เนี่ยมีการบันทึกวันที่มอบใช้การนะครับวันที่สิ้นสุดการรับประกันสี นะก็มีการ รับประกันในเรื่องของสีภายนอกด้วยนะฮะ มาเช็คดูห้องน้ำ ของพสข42นะครับก็เป็นแบบโถนั่งยองนะครับ เป็นโถนั่งยอง แล้วก็ อันนี้ไม่มีกระจกเพราะว่า เข้าใจว่าน่าจะยังไม่ได้ติดตั้งนะครับเพราะว่ารถนี่ยังไม่เสร็จ ที่เก็บกระดาษทิชชู่ยังเป็นแบบรุ่นเก่าเนาะ ห้องโดยสารก็ เหมือนเดิมนะก็คือเปลี่ยนเบาะใหม่ทำสีใหม่ทั้งภายนอกแล้วก็ภายใน นะฮะ สำหรับพสข42นะฮะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องขับเดี๋ยวผมพาไปดูห้องขับนะฮะ ก็ทำใหม่นะครับ ก็เป็นสีครีมนะฮะออกขาวๆครีม อุปกรณ์ก็ติดตั้งเกือบเสร็จหมดแล้วนะฮะ <laughs> ทาสีอะไรเกือบเสร็จหมดแล้วอันนี้คิดว่าเดี๋ยวตอนเอาไปใช้ก็จะขัดออกเป็นทองเหลืองนะฮะ ตอนนี้คือสาดสีไปให้ทั่วแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการขัด เข้ามานะฮะเพื่อให้มัน เป็นสีสันที่ ถูกต้องนะครับตามแบบมาตรฐานนะครับ มาดู เราดูกันครบเสร็จหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวพา มาชมสีภายนอกกันบ้างนะฮะ สีภายนอกนะครับก็เหมือนเดิมนะเป็นสีสันที่ใช้เป็น รูปแบบนี้มาหลายปีแล้วนะครับก็คือโทนสีพื้นก็คือสีน้ำเงิน นะครับจะใช้โทนสีพื้นเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็มีสีตัดก็คือสีม่วง นะฮะสีม่วงขาวชมพูนะฮะสีตัดเป็นลายเส้น2 3 เส้นเนี่ยนะครับ ตรงกลางแล้วก็บริเวณเหนือขอบหน้าต่างด้านบนไปเล็กน้อยนะฮะ บริเวณหน้ารถเนี่ยจะเป็นสีเหลืองนะครับเหมือนเดิมมาตรฐานของรถไฟไทยนะฮะ ทำไมต้องทำเป็นสีหน้าสีเหลืองเพราะว่าเพื่อใช้เป็นจุดสังเกตนะครับเวลาที่รถไฟอยู่ไกลๆเนี่ยนะฮะจะได้มองเห็นได้ชัดเจนเพราะว่ามีการวิจัยมาว่าสีเหลืองเนี่ยนะฮะเป็นสีที่ตัดกับธรรมชาติมากที่สุด นะครับ ก็คือเห็นได้ชัดเจนที่สุดในสภาพปกติและสภาพที่ไม่ปกตินะฮะก็ทำให้การรถไฟต้องใช้สีนี้นะฮะเป็นสีหน้ารถจักรหรือรถดีเซลรางเกือบจะทุกรุ่น นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการสังเกตนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเหตุผลก็เพื่อความปลอดภัยนั่นแหละครับ นะสำหรับพสขนะครับ22 42นะครับก็เหมือนกันนะฮะ2242นะครับ เป็นรูปแบบเดียวกันทั้งหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเฉดสีแล้วก็ ตราสัญลักษณ์ SRT นี่ย่อมาจาก State Railway of Thailand นะฮะก็คือการรถไฟแห่งประเทศไทยนั่นแหละ แล้วก็เครื่องหมายล้อปีกนะฮะล้อปีกพระมหาพิชัยมงกุฎครอบยอดรัศมี นะฮะก็ประดับไว้ข้างรถ ดีเซลราง นะครับ แล้วก็มีการเล่นลายนะฮะเหมือนเดิมนะฮะก็คือ ลายต่ำลายสูงบริเวณ ช่วงประตูด้านหน้าเนี่ยนะครับก็จะมีการเล่นลายนิดหนึ่งนะฮะก็คือ เหมือนเครื่องบินนะ <laughs> เหมือนปีกเครื่องบินเหมือนหางเครื่องบินใช่ไหมนะฮะโอเคนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชม นะครับสำหรับรถ2คันนี้นะฮะพสขหมายเลข22และก็พสขหมายเลข42นะฮะอีกไม่นานก็คงจะได้ออกไปให้บริการ พี่น้องประชาชนนะฮะแล้วก็ผู้ใช้บริการทุกๆท่าน นะครับก็หวังว่าคงจะ ถูกอกถูกใจนะครับไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมผมสุรเสียงพลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ